แนะนำให้มีสมุนไพรตัวนี้นะ ซื้อไว้เนาะลูกเดียวจบปัญหาของท่านได้หลายเรื่องเลย นี่ปัญหาเกี่ยวกับอะไรมั่งหนึ่งปัญหาเกี่ยวกับเวียนมึนงงหัว นี้สองไอเหรอไอคันคอหรือไอมีเสมหะ สามแก้คันหัวคันศีรษะสารพัดคันของท่านช่วยได้เลยตามมาอีกนิดนะหัวเหม็นเหม็นเท้าเหม็นเหม็นสารพัดตรงไหนเหม็นเหม็นก็ช่วยได้อีกมิหนำซ้ำเอามาทำเป็นอาหารต้มยำก็ได้ <laughs> สมุนไพรตัวนั้นก็คือมะกรูดค่ะแนะนำเลยแนะนำถ้าถึงหน้าของมะกรูดแนะนำท่านซื้อเก็บบ้านไว้วิธีการวิธีการทำยังไงมามาดูกันท่านนำมะกรูดนะผ่าครึ่งเมื่อผ่าครึ่งแล้วสมัยก่อนเนาะก็นำเอาไปปิ้งไฟเอาไปเผาไฟแต่ยุคนี้มันเป็นแบบว่ายุคใหม่แล้วท่านก็สามารถผ่าครึ่งเข้าเตาอบเตาไมไมโครเวฟของท่านเมื่อนิ่มแล้วนะถ้าในกรณีที่ท่านเวียนหัวนะท่านผ่าครึ่งเสร็จแล้วเวฟเสร็จแล้วนะมาบีบน้ำค่ะบีบน้ำออกมาใส่ถ้วยใส่แก้วก็ได้นะฝาหนึ่งซิกหนึ่งอ่ะหลังจากนั้นใส่น้ำผสมไปหน่อยนะและท่านก็มาจิบกินนะแก้อาการเวียนหัวได้ดีรู้กันหรือไม่เคยใช้กันไหมเอ่ยแล้วที่สำคัญสุดๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องไอไอมีเสมหะไอคันคอก็ไม่ยากก็ไม่ยากน้ำมะกรูดที่ว่าเมื่อกี้นะมาบีบใส่ช้อนหรือใส่แก้วก็ได้ได้เนาะใส่เกลือลงไปหน่อยคนๆให้เข้ากันแล้วก็จิบเรื่อยๆแก้อาการได้ดีสุดยอดนี่นี่นี่และถ้าใครคันหัวมาบีบใส่หัวหรืออาการอื่นๆก็ใส่หัวขยี้ขยี้ทำไปตรงไหนเหม็นก็บีบใส่ทาได้หมดเลยนี่แหละคือข้อดีๆของมะกรูดที่ไม่ควรพลาดนะแนะนำแนะนำซื้อไว้ติดบ้านเนาะช่วยได้จริงๆคลิปนี้นะอ่ะ ปัญหาสุขภาพนะโอ้โหหลายคนมีปัญหา ที่หายากๆเป็นไหมเช่นอาการไหนบ้างปวดท้องกลางคืนปวดท้องลำไส้โอ้สารพัดเลย อ่ะแล้วก็จุกแน่นท้องแน่นแล้วเลอแน่นแล้วไม่เลอถ่ายยากถ่ายลำบากเสียดชายโครงโอ้สารพัดเลยที่ท่านรู้สึกว่าท่านดูแลมานานแล้วมันหายากมากเลยเมื่ออาการหายากมากทำให้ท่านเนี่ยเกิดอาการท้อแท้หมดกำลังใจเนาะพี่หมอแนะนำเลยนะพี่หมอมีแบบ หลายเคสเลยที่ให้พี่หมอเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำนะก็ได้ให้คำแนะนำไปนะข้อดีของการมีที่ปรึกษาดีตรงไหนดีตรงไหนมาดูกันการมีที่ปรึกษาข้อดีก็คือท่านสามารถโทรมาสอบถาม เอ่อเวลาที่มีปัญหามาบอกอาการอย่างนี้พี่พี่หมอก็จะให้คำแนะนำแก่ท่านไปสำคัญไปอีกข้อหนึ่งก็คือประหยัดเวลาค่ะประหยัดเวลาพร้อมกับจัดค่าใช้จ่ายแล้วทำให้ท่านเนี่ยหายได้นะโดยการคำแนะนำของพี่หมอพร้อมกับแนะนำคุณจัดหาสมุนไพรไปให้อยู่ในงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่สำหรับคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้ให้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเนาะ พี่หมออยากถามคำเดียวว่าท่านอยากหายกันไหมล่ะถ้าอยากหายนะโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพัชระค่ะ